กำลัง recover ครับ ทุกอย่างก็ตามกาลเวลาเนาะ
อืม
ครับผม
ครับ
โหคนเรามันวัดยังไงดี ก็ สัก ถ้าตอนนั้นเป็นสัก100ตอนนี้ก็เหลือสัก10แล้วกันฮะก็โอเคครับผม ยังไงมันก็ต้อง recover ฮะแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามเวลาครับ
การไปธรรมชาติมันทำให้บำบัดตัวเองไหมคะ
ช่วยได้เยอะครับก็อย่างก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสไปเยเมนเนาะซึ่งเป็นเกาะที่แบบ ไม่เหมือนที่ไหนบนโลกเลยก็ ตัดมือถือไป10วันอย่างเงี้ยก็ เราก็ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักเต็มที่คือทะเลทราย ต้นไม้ที่ไม่มีที่ไหนบนโลกใบนี้นะฮะก็เลยเป็นนิมิตครับว่าฉันอยากกลับมาทำเถื่อนทราเวลนะเพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวปีหน้านะครับก็จะออกเดินทางเยอะมากแล้วก็คงได้เห็นที่แปลกๆบนโลก เยอะมากอย่างตอนนี้ก็กำลังติดต่อจะเข้าไปถ่ายกอริลลาที่คองโกอยู่นะครับก็รอดูกันได้
พี่สิงห์ครับขออนุญาตถามพี่สิงห์ได้มีการคุยกับน้องบ้างไหมครับ ช่วงเนี้ยหรือว่าตั้งแต่พอมีข่าวไปก็ขอ ฝากเฟดตัวก่อน
จริงๆตอนแรกเราก็พยายามเป็นเพื่อนกันให้ได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นผมเองที่ขอรักษาระยะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งใจว่าถึงจุดหนึ่งที่ทุกอย่างโอเคแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
พี่สิงห์ก็เลยเลือกที่จะแบบท่องเที่ยวเพื่อจะได้เยียวยาจิตใจตัวเองบำบัดเกี่ยว
เราก็พยายามกลับไปเป็นตัวของเราเองที่เราเป็นมาก่อนช่วงโควิดนะครับจริงๆก่อนโควิดทุกคนก็เห็นผมไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีนะเราก็เดินทางตลอดอยู่แล้วแล้วก็นี่เผอิญพอโควิดจบแล้วเรามีโอกาสกลับไปทำสิ่งที่เรารักอีกครั้งเราก็ค่อยๆค่อยๆกลับมาทำงานที่เรารักมันจริงๆแล้วก็มันก็เป็นทั้งการทำงานด้วยเป็นทั้งการเยียวยาไปด้วยในตัวพร้อมๆกันครับ
ขออนุญาตถามแฟนๆบางคนอาจจะแบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความแบบลุ้นอะไรอย่างเงี้ยโอกาสจะเป็นไปได้ไหมครับพี่สิงห์ที่จะแบบจะกลับมาเหมือนเดิม
ครับผม คือเรื่องโอกาสว่ามันจะเป็นยังไงได้เหมือนเดิมนี่คงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมหรือขึ้นอยู่กับน้องนะครับมันแล้วแต่จังหวะชีวิตแต่ละคนแล้วก็ พวกเราก็พยายามกันเต็มที่สุดๆแล้วนะครับไม่มีใครมีความเสียใจอะไรย้อนหลังแล้วก็ ไม่มีใครโทษกันแล้วกันไม่มีใครโกรธกันแล้วกันนะครับเพียงแค่มันเป็นจังหวะชีวิตที่มันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นถ้าวันหนึ่งมันจะกลับมามันก็เป็นของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมันนะครับแต่ว่าคงไม่กำหนดกันไว้ก่อนตอนนี้เขาก็โฟกัสชีวิตของเขาผมก็โฟกัสชีวิตของผมไปครับ
ทุกวันนี้ยังพูดคุยกันอยู่ไหมคะ
พูดคุยกันอยู่ถึงจุดหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้ผมเองก็ขอรักษาระยะนิดหนึ่งเพื่อจะได้หายดีครับ
แล้วดีเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตอีกที
จริงๆอาจจะไม่ได้เจอเราก็ได้นะเพราะจะอยู่ในป่าเป็นหลักนะ
เอ้ย รอ
<laughs> หลังจากนี้ไอ้อย่างนี้นี่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยเคยชิน
แต่ก็โอเคใช่ไหมครับถ้าเกิดมีคนแบบมาถามเกี่ยวกับเรื่องความรักกับ
ก็คงต้องโอเคแหละครับเพราะว่าเราก็ทำงานตรงนี้อย่างวันนี้มารับรางวัลตรงนี้เนี่ยก็ จริงๆตอนแรกเกือบจะไม่ได้มาแล้วเพราะว่าตารางเดินทางอาจจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยในตอนนี้นะครับแต่เผอิญมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็เลยมาแล้วก็ คิดว่า เราก็ทำงานที่เรารักต่อไปเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องขยะเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสออกงานใหม่ถ้าได้โอเคพูดเรื่องอื่นก็ได้ถามเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าเราก็อยากพูดเรื่องที่เราแคร์ที่สุดก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ดีนะครับซึ่งวันนี้เวทีของ GQ ก็ให้โอกาสได้พูดในเรื่องนี้ด้วยครับผม